ครับมิตซูสตราด้าครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ เจ้ามิตซูสตราด้าแกรนดิสครับ ตัวนี้ก็เป็น ยกสิบนิ้วครับ ยางสามสิบเจ็ดนิ้วครับแม็กซิส หล่อๆครับ ชุดยกยูนิคอนฮะชุดแต่งเต็มเครื่องครับ ก็ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นชุดยกยูนิคอนนะครับ ชุดยกยูนิคอนหกนิ้วครับเสริมด้วยยก body สามนิ้วครับ แล้วก็ดีช่วงล่างขึ้นนิดนึงฮะ เพื่อให้เหมาะกับยางที่ใหญ่นะครับมโหฬารครับ เป็นยางสามสิบเจ็ดนิ้วครับ อ่าแม็กนี่หน้ากว้างสิบนิ้วครับออฟ สามลบสามสิบครับ นี่ฮะ มหากาพย์เลยครับ เป็นเจ้าสตราด้าครับแกนดิสสี่ประตูนะครับ ชุดแต่งครบเครื่องครับ คันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากเสี่ยใหญ่ใจดีจากเมืองอุดรธานีครับ อันนี้ก็ เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วครับ มาถ่ายรีวิวให้ดู กันคร่าวๆ กันชนหน้านี้ก็เลือกใช้เป็นของ พี เอส เค แบบสามเขานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันชนที่ อมตะเลยทีเดียวครับทรงนี้นะครับ ของ พี เอส เค นะครับ สปอตไลท์ครับสปอตไลท์นี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้ คู่หน้าครับ สว่างมากครับเป็น แอล อี ดี นะครับไม่กินไฟครับ แล้วก็ winch ตัวนี้ก็เป็น winch สลิงครับ หมื่นตัวนี้หมื่นสองพันปอนด์ครับ เป็น winch สลิงตัวเบิ่มเลยฮะของ Active Winch นะครับ ด้านในฮะจะมองเห็นนะครับ นี่ฮะ เป็นสลิง Active Winch นะครับ อยู่ด้านในนะครับเป็น อ่ามองดีๆ นี่ฮะ เดี๋ยวเลื่อนป้ายขึ้นนิดนึงต่ำไป ครับ กันแคลงนี่ก็เป็นของ Overland ครับ อืม หล่อเหลาเลยครับ สวยฮะ ครับ ภาพรวมๆนี่ หล่อมากครับคันนี้ บึกเลยทีเดียวครับ เจ้ายักษ์ใหญ่เลยครับ เป็นเจ้าสตราด้าแกรนดิสสี่ประตูครับจากเมืองอุดรธานีครับ โป่งล้อนี่ก็ มหากาพย์เลยครับ โป่งล้อสวยกำลังดีครับเข้ารูปครับพอดีเหมาะเหมาะกับยางมากครับ ออกมาอยู่ประมาณฝ่ามือหรือประมาณ ห้านิ้วครับ จากตัวรถนะครับ แล้วก็ยางก็ประมาณนี้ครับจะเข้าดูสวยฮะ ดูกำลังสวยครับด้านข้างนี่กำลังดีเลยครับ มองด้านหลัง ดูสวยกำลังดีฮะ เป็นโป่งล้อไฟเบอร์นะครับ เราเลือกใช้ กับล้อกับโป่งล้อนี่ให้มัน match กันนะครับจะได้ความสวยงามแล้วก็ลงตัวครับ บันไดข้างก็เป็นบันไดข้างแบบ ก้านเหล็กหนาครับตะแกรงครับ เป็นแป๊บหนานะครับตัวนี้ เสริมด้วยบันได เล็ก อ่า ปลาย NK ครับเนี่ยฮะ ขึ้นง่ายสะดวกสบายครับเนี่ยเหยียบขึ้นง่ายๆครับ ชุดยกระดับนี้เหยียบขึ้นประมาณปุ๊บเลยครับ ขึ้นค่อนข้างจะจะง่ายครับ บันไดนะครับ ไม่ต่ำนะครับ สูงฮะ สูงเลยทีเดียวครับไม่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 ต่ำไม่ย้อยนะครับบันไดข้างนะครับ ถือว่าสวยงามครับ กำลังดีฮะ บางท่านเป็นแคปก็ อาจจะใช้แค่สองตัวครับซ้ายขวานะครับ มาดูตัวสีฟ้าฟ้านี่สีน้ำเงินนี่ฮะมาตัวนี้เสด็จสะเดาครับ เป็นกันโคลงกันเซในตัวเดียวกันนะครับตัวนี้สำหรับชุดยกนะครับมา ตัวนี้ควรจะมีนะครับ ถ้ามีงบเหลือก็จัดใส่ ตัวนี้ครับเป็นกันโคลงกันเซในตัวเดียวกันนะ ถือว่าได้ผลมากครับ กันโคลงกันเซกันสะบัดในตัวเดียวกันครับ ประเภทรถยกสูงนี่ก็คือ เป็นไปได้ใส่นะครับ ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่คือเวลาโยกเลนหรืออะไรเนี่ยชุดยกธรรมดาโดยที่ไม่มีตัวนี้นะครับจะมีอาการ อ่าโอนเอ็นนิดนึงฮะ สำหรับตัวนี้เข้าลาเข้าโค้งแล้วนึบครับเป็นออกสไตล์แบบแน่นๆหนึบๆโยกเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยสบายๆครับตัวนี้ฮะ แนะนำนะครับตัวนี้ หนึ่งคู่นะครับสองข้างนะซ้ายขวานะครับ roll bar ทรง เอ ก็ นี่ครับเข้ากับ รูปลักษณ์เข้ากับ body สี่ประตูครับต้องทรงนี้ครับ สวยครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟ light bar ครับสว่างครับ ดูสวยครับ มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายนี่ก็เป็นกันชนทรงแยกนะครับ แข็งแรงบึกฮะตัวนี้ แข็งแรงครับ เป็นกันชนทรงแยกครับ เข้ารูปครับตรงรุ่นฮะ ชุดยกคันนี้นะครับ ยก โดยรวมแล้วก็ยกอยู่ที่สิบนิ้วนะครับโดยใช้เป็นโช้ค sub tank แยกนะครับหน้าหลังเลยนะครับ เนี่ยฮะเป็น sub tank นะครับ ของ Profender ปรับแปดระดับนะครับ ออกสีเงาๆนะฮะที่เห็นนะฮะ ข้างบนนี่เป็น sub tank นะฮะ นี่ฮะ มองภาพรวมๆนะครับ อ่านี่ครับ snorkel นี้ก็เลือกใช้เป็น snorkel ไฟเบอร์หาง ตัวตัวลากแก้มยาวนะครับเป็นสไตล์ของ อ่าตัวสตราด้ามิตซูอยู่แล้วครับสวยมากครับ snorkel ฮะ หล่อเลยครับตัวจริงนี่สวยมากครับรถคันนี้ ขอบอกเลยครับว่าลงตัวมากๆครับสำหรับ ชุดยกแบบนี้นะครับ เป็นสตราด้าแกรนดิสครับ หล่อเหลาครับตัวนี้ ก็ขอบคุณไปยังเสี่ยใหญ่ใจดีจาก จังหวัดอุดรธานีนะครับที่มอบหมายงานชิ้นนี้มาให้เราได้แต่งได้จัดเต็มที่ครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียครับติดถนน ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ริมถนนสายเอเชียเลยนะครับ โทรสอบถามกริ้งกลางสินค้าหรือจะ ยก step ไหนก็ลองสอบถามกันมาดูนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ <laughs>